เดินไปไหน ยังไงข้างหลังไง
มีเงินชอบไหม ฮะ ดูมีเงินตื่นเต้นมากเลยค่ะ ถึงแล้ว เย้ ถึงแล้วนะมีเงิน
เอา
ถึงแล้วที่นี่อ่างเก็บน้ำบางพระนะคะ สวยจัง <laughs>
โอ้ยหนีขาเลย
โอ
โอ้ยย้กขาเลยอะ เจ็บขาเลยอะ
วิ่งไหวเปล่าโดนรถ หนีบประตูหนีบ ไม่เป็นไร ประตูหนีบ ตื่นเต้นจัดอ้ายมีนา โอ้ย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 
เหี้ยเดี๋ยวให้ตัวเล็กเนี่ย เข้าไปเดินตรงเกาะกลางดีกว่านะเห็นไหม
มีเงินล่าเริงมาก <laughs> มีเงินชอบฟิลนี้
เดินมา
มีเงินชอบน้ำทะเลสุดๆ มีนาทำอะไรอ่ะ มีนาทำอะไรมีนาอึอยู่ <laughs> มีนาอึอยู่เฉยเลย กระโดดใส่กล้องทำไมนี่นะกระโดดใส่กล้อง
ดีใจดีใจ เงินบอกได้ออกดีใจดีใจ
จะเยี่ยวทุกต้นเลยเหรอ
เออ
มีเงินจะเยี่ยวทุกต้นเลยเหรอ
นี่ก่อนนี่ก่อนดูนี่ โอ้ยวันนี้หน้าบวมออกกล้องด้วยเหรอ
<laughs> มองไม่เห็นหรอก
มีเงินเมื่อวานไปบู๊มา
ฮะ
เมื่อวานมีเงินไปบู๊มา
รู้อะไร
ไปบู๊กับหมาเจ้าถิ่น
มาหนาเจ้าถิ่นแล้วผลออกมาเป็นไงคะ
หน้าบวมไปข้างหนึ่ง
ไหนดู
นี่ไง
ไหนขอดูหน้าหน่อย
ดูนี่นี่นี่ดูปากนี่นี่นี่
หน้าฉงฉาน
นี่นี่นี่
นี่แหละหมาบางแก้ว
เนี่ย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 
เนี่ยค่ะปากบวมนะคะปากบวม
ใช่ ปากบวมเลยแต่ตัวนู้นเป็นรูเลย
<laughs> มีเงินกัดเขาหัวเจาะทะลุเลย ดูมีนาที่เล่น ดูมีหมาเจ้าถิ่นอยู่ หมาเจ้าถิ่นยืนอยู่นะคะ ไอ้ยะ เดินกลับกันดีกว่า ไปแล้ว งาน โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีนา มีนา ตามพี่เขาตลอดเลยมีนา มีเงิน
อยู่อย่างไกลเลย ดู
ชอบชอบชอบมีความสุข
โอ้ วิ่งรอบไปเสื้อ
มีความสุข เดินไปเดินไป
มาเร็วมา มา
นี่เดินไป เออ
เดินไปที่พามันเดินไปที่น้ำ
มีนาชอบมากคืออะไรลูก มีนาชอบที่นี่เหรอ มีเงินมีความสุขมากเลย <laughs> มีนามา มีนามาทำไม ไม่เดินไปนี่ <laughs>
ดูท่าวิ่งซะก่อนดูหางมันซะก่อนดูขนซะก่อน นี่ขนาดไม่ได้อาบน้ำมา5 วันแล้วเนี่ย ความสุขเหลือเกิน ความสุขเหลือเกินไอ้นู่นมีความสุขเหลือเกินเขามีตัวเลย
เป็นไงมีเงินสนุกไหม มีนาโอ้ย มีนาวิ่งมาหาตลอด
มีเงินไม่สนใจอะไรแล้วตอนเนี้ย
ฮะ
มีเงินไม่สนใจอะไรแล้วจะวิ่งแจ๊ดไอ้นี่อย่างเดียวดูดูดู
เดี๋ยวไปเลยกล้องนี้ อึตลอดอึตลอด มีเงินน้องอึตลอด
เออมัน
ตรงนี้น่าจะเป็นที่ที่เขาหาปลานะ
ใช่
เนาะ มาเถอะปะ เนี่ยยืนตรงนั้นก่อน เดี๋ยวคลิปนี้วันนี้มีเงินมีความสุขแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้ว ไปเลย
ขึ้นตรงเนี้ย นี่ขึ้นทางเดิมเนี่ย ตรงนู้นเนี่ยเผื่อมีหมานอน อืมไปเลย อุ้ย อุ้ย <laughs> ล้มล้มขึ้นหินไม่ได้ อืม เก่งมากเลย
ชอบกดไลค์ ถ้าใช่กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ
ขับเลยไม่เล่าขับเลยไม่เล่าขับเลยไม่เล่า จะต้องมาดูทางข้างหน้าด้วย